อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามปิดเสียงให้หน่อย อาจจะได้ประมาณนาทีกว่าๆเมืองบ้านเมืองอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม มาหอดอำเภอโกสุมพิสัยเขียนหอดพี่ลุง
อืม
พี่ลุงชายทุ่งรุ่งโรจน์เราอยู่
โกสุมเนาะ
บ้านเขื่อนตำบลเขื่อน
ไปข่าวบ่ลูก
บ้านเขื่อนตำบลเขื่อนอำเภอโกสุมพิสัย
สี่สองแปดห้า เพชรบุรี
โอ้สมพ่อ
เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
เรามาไกลแล้วก็ บ่รู้
เบิ่งสองข้างทางของอำเภอโกสุมพิสัยออกจากโกสุมพิสัยแล้ว มานี่เอาไปเอาก็สิไป อ่าอำเภออีหยังเกาะ ต่อไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิ
อืม รู้อยู่แล้วว่าเขาขับแบบนั้น เขาก็อย่าไปไกลแล้วก็แล้ว
มาแต่ไกล เพชรบูรณ์พุ่น บอกว่าเราขี่ขึ้นเขาบ่อย เราก็เลยเบรกบ่อย จะเข้าซ้ายก็ไม่ซ้ายเข้าขวา
โกสุมโกสุม โกสุมพิสัย
น่ะน่ะน่ะ น่ะน่ะ
นั่นระวังเฮานะที่เราดูตัวเราน่ะไม่ต้องไปดูเขาหรอก ดูตัวเราให้ดี
ปล่อยให้เขาไปไกลๆ
อืม
เขาบอกเลขเข้าละไปนี่
อืม อ่าออกนอกเมืองไปแล้ว ประมาณสองนาทีกว่าๆก็ ออกจากโกสุมพิสัยได้แล้ว